สวัสดีทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Identity V กันนะคะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่จะสนุกก็ไม่สนุกเนาะ จะไม่สนุกก็ไม่สนุก จะสนุกก็ไม่สนุก งั้นไปเริ่มกันเลย โหมดแรกที่เราเล่นก็จะเป็นโหมดวิ่งเป็นโหมดใหม่นะ ก็เดี๋ยวรอเริ่มกันนะคะ แล้วที่เราเล่นอยู่เนี่ยเป็นเพื่อนนั่นแหละ เล่นกับเพื่อน แต่โหมดนี้เราไม่ชอบเลย เพราะโหมดนี้มันแบบ มันเหมือนให้มาวิ่งเล่นแล้วก็ตายแล้วก็ได้ที่โหลอะไรอย่างเงี้ยน่ะ มันเป็นโหมดที่ไม่ชอบ แต่ว่าก็จะเล่นให้สักตาหนึ่ง และโหมดนี้ก็จะใช้ตัวละครอะไรก็ได้ เนาะ ใช้น้ำหอมแล้วกัน หรือว่าใช้ตัวอื่นดีอะ น้ำหอมแล้วแหละจบ กดพร้อม ใครยังไม่กดเนี่ย อ๋อ ไอ้นักสำรวจแร่ไม่กดสักทีนึง ทำอะไรอยู่ รอนาน กว่าจะกด รอ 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 แล้วก็ รอ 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 แล้วก็รอ แล้วก็รอ ไม่ไหวแล้วนะ กว่าจะได้ มาสักทีนึง โหมดวิ่งที่ไม่ชอบ ถามว่าจะเล่นทำไมเหรอ ถ้าไม่ชอบ ก็อยากลองเล่นเผื่อจะชนะไง เข้าใจปะ ณ ตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่ที่ไหนเนี่ย มันเคลื่อนตลอดเวลาเลยอะ เดี๋ยวเรามาตัดสินทีหลังละกัน ทุกคน เรากำลังจะสไลเดอร์แล้วเราก็สไลเดอร์แล้วเราก็โดนดูด แล้วเราก็ซูมไม่ดูเราได้ที่ไหน เราได้ที่โหล่ โอเค ทีมเราได้ที่โหล่ แล้วไงล่ะ ใช่ แล้วไงเราได้ปืนมา ถ้ายิงปืนมันก็แบบทะลุทุกอย่างใช่ปะ เนี่ย โหมดนี้เราก็ไม่ชอบ เข้าใจไหม อ้าว ล้มไป เห็นไหม มันสนุกที่ไหน ถือว่าเพื่อความบันเทิง ละกัน งั้นก็ ของเงียบสักพักไปฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่านะ
Inside me, I'm fading.
โอเคมาแล้ว มาแล้ว เพลงเมื่อกี้นี้มันเป็นเพลงของ TikTok อะ ไม่รู้จะเอาเพลงอะไรมานะ ขี้เกียจหา แล้วก็ล้ม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่โลเหมือนเดิม คิดว่านะ ไม่ไหวแล้วแหละ ไม่อยากพูดอะไรด้วย ไปฟังเพลงต่อดีกว่า
Inside me, I'm fading.
จริงๆก็ไม่ได้อยากพูดหรอก ก็คือเพลงมันจบแล้วอะ ก็ ฟังซ้ำไปนะ
Inside me, I'm fading.
อันนี้มาจริงๆแล้วก็คือแบบไม่ไหวแล้ว มาแล้ว มาเล่นตาต่อไปกัน อันนี้เป็นแบบ 8v2 ตาเมื่อกี้คือ ได้ที่โหล โอเค
มองออกไปที่เดิม
แต่ทุกทางไม่มี
โอเค วัดดี มาแล้ว โอเค พอ มากันเสียงปกติกันดีกว่า โอเค เราจะใช้เป็นตัว เป็น คาวบอยดีกว่าเนาะ งั้น ม งั้นก็ อะไรต่อ อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่า อันนี้เป็นการอัดเสียงนะไม่ใช่แบบ พูด ก็เป็นแบบ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่อัดไว้แล้ว แล้วก็ มาพูดทีหลัง โอเค ไปเริ่มกันเลย ก็โหมดนี้ก็เป็นโหมดเก่าแล้วทุกคนน่าจะรู้จักกัน ใช่ไหม นะ รอ เหมือนเดิม ลายเด้งอีกแล้ว กว่าจะแตก นานชิบ มากับด่านหมู่บ้านริมทะเลสาบกัน และกับคาวบอย นะคะ อันดับแรกแล้วก็จะไปปั่นไฟ ใช่ ต้องปั่นไฟ เพื่อจะ มีชีวิตรอด ออกประตูได้ ระหว่างปั่นไฟเรามาคุยอะไรกันดีกว่า คุยอะไรดีนะ อ๋อ ถ้าใครอยากจะเล่นด้วยก็ มาเชิญเนี่ยชื่อนี้ ID นี้ มาเพิ่มเพื่อนแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้นะคะ ส่งคำขอเป็นเพื่อนมาเลย จะตอบทุกคนเลย มาเล่นด้วยกันได้นะ แต่บางทีอาจจะแบบ ไม่ว่างอ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าไม่ แล้วก็มาฮิวกันก่อนดีกว่า เอา อุ้ยช่างมา อย่าทำหนู สองตัว ใครจะไปรอด เอาวิ่งวิ่งวิ่ง จะบอกให้นะ ว่า แค่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก จุกไม่เก่งอย่าว่ากัน นะ เนี่ย ตอนแรกจะเหวี่ยงเชือกแล้วก็กระโดดไปอ่ะ แต่ว่ามันเหวี่ยงไม่ทันไงก็เลยโดนตี ไม่น่าประมาทเลย โดนจับนั่งเก้าอี้ซะแล้ว ใจย้าย ดิ้นไม่หลุดอีก จะมีคนมาช่วยไหมเนี่ย คาวบอยผู้น่าสงสาร <gasps> เหมือนจะไม่มีคนมาช่วยเราเลย ไม่ ติดสติ๊กเกอร์หน่อยดีกว่า เฮ้ยตาตั้งแต่ตาแรกเลยเนี่ย ไม่เอานะ ไม่ เอือ ชั่วร้าย มาเล่นตาต่อไปดีกว่า <laughs> กระจกแตก มาแล้ว เราตัดมาเยอะเลย จากตอนที่เราตายไปเมื่อกี้นี้ นะ ก็มาเล่นต่อกันเลย เกิดตรงไม้หมุนพอดี ปั่นไฟ ปั่นไฟสิปั่นไฟ งั้นก็ เราขอตัดไปตรงปั่นไฟใกล้เสร็จกันเลย โอเคตัดมาแล้ว นี่ใกล้เสร็จแล้ว อย่างรวดเร็ว เป็นตัวที่ปั่นเร็วที่สุดอ๋อล้อเล่น ตัดมา ตอนนี้โอ้แม่มดสาว ตายแล้วนาว แค่กะจะไปช่วยแต่ไม่ได้ช่วย ก็โอ้ยช็อต เบื่อจริงๆ เบื่อ โอเค ปั่นเสร็จสักทีกว่าจะปั่นเสร็จ นานเหลือเกิน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปช่วยแม่มดสาวเนาะ ดูเหมือน จะมีคนไปช่วยแล้วใช่ปะ น่าจะใช่อ่ะ งั้นเราก็ ปั่น ใช่ ปั่นรอ แต่ก็อยากจุกอะนะ งั้น เราจะไปเรียกหาความสนใจจากฆาตกรกัน เราอยากจุก อยากได้โดนัทไหมพี่ เดี๋ยวเอา โดนัทอร่อยมากเลยนะ รสสตรอเบอรี่ โดนดึงอ่ะ จุกจุก จุกเกอร์ จุกไปเรื่อยๆ พี่กวางแน่จริงก็มาสิ มา หาหนูหน่อย มาจูกัน อย่าเพิ่งไป ขอดูดก่อน ขอดูดก่อน ไม่ โอเค ขอดูด อย่าตีหนู เจ็บก้นเลย สนุกอะ เดี๋ยวเราช่วยเองแม่มดสาวรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งตายนะพี่แม่มดสาว ขอโทษนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาช่วยคนนี้ก่อน อย่าทำหนู เจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ยแรงเฮือกสุดท้ายแล้ว ไม่ เอือ ตายแล้วว่ะ ตานี้จะไม่รอดอีกตาหรือเปล่าเนี่ย ตาเมื่อกี้เพิ่งตายไปอ่ะ ขอตานี้รอดได้ไหมอ่ะ อย่าไม่ เราจะตัดไปช่วงที่ คิดว่าจะรอดหรือไม่รอด โอเค สรุปว่ารอดนะคะมีคนช่วยก็คือแม่มดสาวนั่นเอง โอ้โหตอนนี้แบบเหลือคนแค่5 คนน่ะ คือเซฟมาก โอ้ยอย่าทำก็บอกว่าอย่าทำหนู ไอตัวลาวานี่ก็ ขอหับไม้ไปหนึ่ง ตายค่ะ ตาย ไม่ไหวแล้วทุกคนน่าจะเบื่ออยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่า จะชนะหรือแพ้ก็แพ้ค่ะ แพ้ ตานี้แพ้อีกแล้วอ่ะ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่งั้น มึงตาย เรื่องเมื่อกี้อย่าซีเรียสนะคะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็ เพลงทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพลง TikTok ทั้งหมดก็เหมือนแบบรวม TikTok นั่นแหละโอเค